สนับสนุนโดยกลาซูลิตสีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ ร้อยครับ ปลั๊ก ตัวกระจกมองข้างพ่นเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราเก็บรายละเอียดกันหมดแล้วนะครับก็นี่ ทีแรกลืมตัวนี้ไปตัวนะครับนี่ ตัวซับข้างในประตู ใส่ไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวได้เริ่มประกอบด้านในแล้วครับ แต่สภาพมือผมโสโครกมาก ชิ้นนี้นะครับเห็นไหมครับ ที่เราไปทำการตัดต่อจากเจ้าตัว4ประตูมา แล้วก็พ่นสีที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่ ครับ จะอยู่ลักษณะแบบนี้ นะครับจะมีรูอยู่อันนี้เดี๋ยวเรารอแป๊บนึง พอดีเพิ่งหยอดกาวอยู่ครับ ไปทำข้างนู้นก่อนวัดขนาดให้เรียบร้อย ปึ๊บเห็นไหมครับ เราก็จะได้งานที่สวยงาม กลับไปเหมือนเดิมในยุคนั้นของป๋าดำเกิง จากที่เราเห็นคลิปของในต่างประเทศนะครับที่ทำ ตัวกันชน Big Bumper โดยการขยับเข้า ในบ้านเราก็มีคนทำแต่ว่าเขาใช้วิธีการทำขาขึ้นมาใหม่เพื่อย่นกันชนให้มันเข้าไปให้มันสวยๆแต่ทีเนี้ยเราใช้วิธีทางลัดนะครับเราใช้วิธีการซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าไอ้กันชน Big Bumper เนี่ย มันเป็นระยะยุบซึ่งเป็นโช้คอัพ ซึ่งเวลาถ้ามีการชนหรือว่าอะไรมันจะมีการให้ตัวได้ทีนี้ เราก็ใช้วิธีนี่นะครับอันนี้เราเคาะลงมาแล้ว ใช้วิธีการเจาะรูแต่ทีนี้วิธีการเจาะเนี่ยต้องระวังกันนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะพุ่งขึ้นมานะครับแต่เมื่อกี้พุ่งใส่กล้องเมื่อกี้แล้ว นี่นะครับ นี่ เราก็จะได้สั้นลงมาแล้วทีนี้เราก็มาเลือกเอาว่าเราจะทำอะไรกับมันบ้างนะครับ มาแล้วไง ภายในทุกอย่างพอเริ่มลงมือประกอบก็พบว่าเฮ้ยมันค่อยๆเริ่มสวยขึ้นมาทีละนิดละนิดหลังจากตอนมาตอนแรกเนี่ยสภาพค่อนข้างเหยินแล้วก็กลังมาเลย พอเห็นภาพเห็นอะไรพอลางๆแล้วโอเคอ่ะโอเคมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรกับการทำงานของเรานะครับก็ประกอบจนทุกอย่างเสร็จทีนี้ เราอยากได้อะไรก็ตามที่ลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของเรารถนิยม นะครับ ไหนๆจะทำรถเนี่ยบางคนอาจจะชอบล้อ ซึ่งเปรียบเสมือนรองเท้าของเราอ่ะอาจจะชอบล้อใหม่ อาจจะชอบล้อ ลายรังผึ้งอาจจะชอบแม็กลายต่างๆอาจจะชอบล้อวงใหญ่ๆยางบางๆหรือว่าอะไรต่างๆซึ่งเราอยากทำรถให้มันเป็นเราเองเราเรียกรถนี้ว่าป๋าดำเกิงป๋าก็แบบป๋าๆหน่อยออกเก๋าๆหน่อยก็เราใช้แบบเดิมๆดีกว่า เราก็เลือกใช้ล้อฝาเบียร์ นะครับล้อฝาเบียร์ที่ติดมากับรถ ผมว่ามันมีเสน่ห์ของมันอยู่พื้นฐานเดิมๆมันก็จะเป็นสีบลอนด์ธรรมดาเราก็ทำการไปให้ลงกลึงนะครับทำการล้างขอบ ให้มันเงาขึ้นมาซึ่งเทคนิคนี้ก็เคยทำไปหลายๆคันแล้วที่ออกไปในรายการก็ได้ผลพอสมควรเลยแล้วก็ จับ ใส่เจ้าตัวอะไหล่ที่มันหายไปเอาตัวฝาตบดุมนะครับก็ไปซื้อมาใหม่อันละ70 บาทง่ายๆพอใส่ลงไปเสร็จปั๊บทีนี้ เราได้ดูแล้วเอ้ยโอเคแล้วเอ้ยองค์ประกอบทุกอย่างมันมา แล้วได้ล้อเดิมๆมาด้วย โอเคเลยมีครบ5ล้อมียางอะไหล่ด้วย สมบูรณ์แบบกันไปนะครับสำหรับ part ของล้อ เหมือนเดิมนะครับเรานำป๋าดำเกิงมาที่โรงกลึงเดี๋ยวทำการ นี่นะครับเสริมหล่อกันนิดนึง ถ้าล้อฝาเบียร์อย่างนี้ส่วนใหญ่ ทุกๆคนก็เอาไปโยนทิ้งไปเปลี่ยนล้อแม็กใส่นู่นใส่ นี่ให้มันสวยงามตามสไตล์แต่ละคนแต่ผมว่า ในแบบเดิมๆของมันมีเสน่ห์อยู่แล้วแต่เราเพิ่มความหล่อให้มันอีกนิดนึงกับขอบเงา ที่โรงกลึงแห่งนี้ครับนี่ล้อหน้านำไปแล้วครับ หลังจากขับมา เราพบปัญหาอย่างหนึ่งคือตอนวิ่งมันมีปัญหาดังน่าจะจากลูกปืนล้อ ในส่วนนี้นะครับแต่ว่าลูกปืนล้อของ E30 จากที่เราเคยซื้อเนี่ย ต้องบอกว่าราคาค่อนข้างสูงนิดนึงของใหม่นะครับประมาณ 2,000 บาท เพราะว่ามันเป็นลูกปืนล้อที่ใช้ติดกับดุมเลย ลักษณะที่ไม่ใช่เป็นตลับนะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปเบิกใหม่แล้วก็ทำการเปลี่ยนทั้งสองข้างแล้วก็เซตระบบทุกอย่างใหม่ ป๋าดำเกิงจะได้ออกไปสร้างกันอีกครั้งแล้วครับเดี๋ยวไปดูในโรงกลึงครับ นี่ครับหลังจากที่เราทำแล้วลองดูเปรียบเทียบกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ จะมีมิติดูมีมิติดูมีอะไรขึ้นมา เดี๋ยวเราเอากลับที่สตูก็ไปเคลือบเคลียร์อีกชั้นหนึ่ง รับรองว่าเดี๋ยวมันจะออกมาเฟี้ยวครับ นี่ครับเจอครับสวัสดีครับช่าง
Feelings to your heart. What do you think about it? Do you think better to hide Cry. What are you?
นี่เราอยู่ที่ร้านกอประตูนะครับที่เดิมวัฒนชัยกอประตู เดี๋ยวจะการตั้งประตูตั้งทุกอย่างให้มันปิดนิ่มก่อนตอนนี้มัน ปัญหามันคือ นี่ครับ ต้องใช้แรงนิดนึง เดี๋ยวเราทำให้นิ่มนวล แล้วก็ใส่ยางใส่อะไรให้ครบ มาละ สักครู่หนึ่ง ครับ เสร็จงานต่างๆไปพอสมควร ก็ยังมีงานกระจุกกระจิกที่เราต้องออกไปทำกันอีกก็ อย่างเช่น การตั้งประตูอันนี้ก็เรื่องสำคัญ คงต้องไปอาศัยช่างที่เขามีฝีมือแล้วก็เป็นผู้ชำนาญงานนะครับมาตั้งประตูทำเหลี่ยมสันใส่ยางรีดน้ำ แล้วก็ เขาเรียกว่าทำไงก็ได้ให้ประตูปิดดีที่สุดผมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากเพราะว่าไอ้เรื่องประตูเนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่าเราเปิดรถมาแล้วประตูมันเขาเรียกว่าปิดไม่สนิทหรือว่าปิดต้องใช้แรงเยอะๆต้องกระแทกแรงหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยผมมองว่ารถแบบนั้นเนี่ยเจ้าของยังไม่ค่อยใส่ใจรายละเอียดเท่าไหร่ถ้าเป็นเราเนี่ยไหนๆทำสีบิ้วทุกอย่างมาแล้วเรื่องประตูมันสำคัญต้องทำให้มันเปิดปิดแบบว่า smooth นิ่มนวลเรื่องนี้ คำนึงไว้เลยครับอย่างว่าครับผู้ชมของบางอย่างเราต้องอาศัยผู้ชำนาญการนะครับ ที่มาช่วยเรา ไม่งั้นเราตั้งเองเราก็ทำได้แค่คร่าวๆมันอาจจะไม่สนิทดี เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญถ้าเปิดประตูรถมาแล้วรู้สึกว่าปิดประตูรถใช้แรงน้อยๆเข้าสนิทสนิท ผมว่ารถแบบนั้นมันน่าขับมากกว่า เปลี่ยนยางรีดน้ำด้วย ด้านนอกพอดีที่ร้านเขามีพอดีเลย ปีกพวกนี้มันก็จะแบ่งเป็นเบอร์นะครับนี่004แล้ว003ก็เล็กกว่านี้นิดนึง พูดถึงเรื่องงาน พวกพรมพวกพื้นภายในอะไรต่างๆก็มีบางอย่างที่เราทำเองได้เราประหยัดเงินเราก็ทำ ทุกทั้งหมดด้วยตัวเองนะครับก็อย่างเช่นด้านหลัง ก็ไปตัดไม้อัดมาเรามีพรมเหลืออยู่เราก็ทำไปอย่างในรถอย่างเงี้ย เราอยากได้เสียงเงียบๆเราก็เอาแดมลงชั้นหนึ่งนะครับแผ่นฉนวนกันความร้อนนะครับลงแล้วก็เอาพรมทับไปก็ทำได้หมดมีอันนึงที่รถติดก็คือเรื่องของคอนโซล ต้องบอกว่าคอนโซลของเราเนี่ย ที่ติดมากับรถอะมันมีรอยแตก พอสมควรเหมือนกันประมาณสัก 4-5 แผลแต่ถามผมว่ามันรับได้ไหมมันก็ยังอยู่ในเกณฑ์รับได้ถ้าจะซื้อใหม่ราคา เชียงกงก็ประมาณ 5,000 บาทเราก็คิดว่าเฮ้ยเก็บเงินอันนี้ไปทำอย่างอื่นดีกว่าเราก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ย สมัยก่อนเราเคยเห็นเวลารถที่ เป็นรถ จอดตากแดดหรือว่าเป็นรถสมัยก่อนรุ่นโบราณเนี่ยเขาจะมีพรม หรือว่ามีผ้าที่วางหน้ารถเราก็เลยคิดเฮ้ย step นี้น่าจะโอเคก็เลยไปยืมของรุ่นน้องที่เขามีผ้าพวกนี้อยู่มาแล้วก็เอาไปให้ร้านทำภายในนะครับทำเบาะแล้วก็ ตัดมาในทรงเนี้ย เข้ารูปพอดีเลยแล้วก็ลองมาวางดูเราก็พบว่าเฮ้ยมันก็ ถ้าไม่คิดอะไรมากนะแบบ feel แก่ๆดีเขาก็น่าจะใช้ได้งานได้โอเค แล้วก็ แต่ถามว่าส่วนตัวชอบไหมจริงๆส่วนตัวเนี่ยผมชอบ ให้มันเปลือยนะครับ ปล่อยให้มันเป็นอย่างเงี้ยเห็นรอยเห็นอะไรนิดๆหน่อยๆช่างมันไม่เป็นไร วันนี้เราได้ไปขอน้องท่านหนึ่งที่ขับ E30 เหมือนกันนะครับ เราคงพูดถึงเรื่อง เจ้าตัวแดชบอร์ดนวมนะครับคอนโซลซึ่งมันมีรอยแตกหักแต่ของเราเนี่ยมีความเสียหายแค่นิดเดียวครั้นจะไปซื้อใหม่ก็ 5,000 กว่าบาทนะครับเราก็เลยมองแล้วว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ใช้หลักการวิธีของพรมพวกนี้ไปบังไว้ดีกว่า ผมว่าของเก่ามันยังใช้งานได้อยู่ยังไม่ต้องไปสิ้นเปลืองถ้ามันแตกหรือว่ามันผุพังมากกว่านี้เราค่อยไปรื้อเปลี่ยนกัน โอเคเรียบร้อยครับ กลับไปดูงานที่สองผืนเลยดีกว่าสองคัน ไหนๆยืมของน้องเข้ามาแล้วเดี๋ยวทำใหม่ให้น้อง ยืมเข้ามาเดี๋ยวทำให้เขาด้วย ทางนี้มาแล้วครับหนึ่งข้าง เสียงเพราะจริงๆ แรม
What do you think about it? Do you think better to hide and cry? What are you
นี่ครับ จากที่เราใส่สนิทแล้วนี่ จะเข้ารูปเหมือนเดิมแล้วครับ คราวนี้ต้องมีชิ้นหนึ่งที่เราใช้ของ4ประตูมาต่อนะครับที่เราบอก เป็นการดัดแปลงโดย พวกเราเอง ของหายากไม่ใช่ปัญหา อยู่ที่ ไอเดียและความคิดสร้างสรรค์
Baby, you can feel me. Maybe you can see me. Don't cry.
งานเรียบร้อยเดี๋ยวกลับไปเก็บงานที่สตูดิโอครับวันนี้เรานัดช่างกระจกไว้เราจะทำการเปลี่ยนไส้ในนี้ เดี๋ยวเคลื่อนตัวกันก่อนดีกว่าครับ นี่เป็นไงครับ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว เดี๋ยววันนี้งานที่ทำได้ คงกลับไปที่สตูแล้วก็ ทำในส่วนของคิ้วนะครับเพราะเรานัดช่างกระจกไว้ คิ้วยาง บริเวณกระจกหน้าหลังนะครับ การทำเจ้าตัว E30 ในครั้งนี้ผมได้ความรู้อะไรต่างๆมากมายกับการทำอีกอย่างหนึ่งคือ ได้ความรู้จาก พี่ท่านหนึ่งที่เราไปเอาอะไหล่ว่า กันชน ที่เราไปซื้อมือสองมาเนี่ยจากในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นกันชนบิ๊กซึ่งมันมีการยื่นของกันชนค่อนข้าง เยอะนะครับซึ่งบางคนก็ไม่ชอบ บางคนก็อยากที่จะ มีกันชนใหญ่อยากได้กันชนเล็กมีกันชนพลาสติกไฟเบอร์ก็อยากได้เป็นกันชนอย่างอื่น มี รุ่นนู้นรุ่นนี้ก็อยากจะได้เป็นตามสมัยนิยม ซึ่ง ไอเราก็ไม่ได้คิดแบบนั้นเราคิดว่าเฮ้ย ถ้าอันไหนก็ตามที่คนไม่ใส่กันเนี่ยเราอยากเลือกใส่อันนั้นเราก็ไปเลือกกันชนบิ๊กมาเลย เพราะเขาขายถูกเขาบอกว่า มันเขาไม่ค่อยเล่นกันก็ถอดออกส่วนใหญ่ก็ไปใส่กันชนเล็กกันหมดไปหาซื้อแบบนั้นพอได้กันชนบิ๊กมาเสร็จเราก็เฮ้ย มันต้องมีอะไรที่มันน่าจะเล่นลูกเล่นกับมันตรงนี้ได้ก็เคยไปดูในคลิปในต่างประเทศที่เขาเอากันชนมา ตัดต่อกันชนหรือไม่ก็สร้างเหล็กขึ้นมาใหม่เพื่อทำให้กันชนบิ๊กเนี่ยมันกระเถิบเข้ามา สั้นเข้ามาอีกนิดนึงทำให้มันดูเหมาะสมกับรถ นี้เราก็คิดว่าเฮ้ย มันน่าจะมีวิธีทำที่ง่ายกว่านี้ไม่ต้องสร้างเหล็กขึ้นมาใหม่ ก็เลยไปถามช่างคนหนึ่งชื่อพี่กุ๋ยนะครับ ที่เขาทำ E30 อยู่พี่ก็บอกว่าหมอลองนี้สิกันชนเนี่ยมันเป็นกันชน bumper คือมันจะเหมือนโช้คอัพเวลาชนแล้วมันมีระยะยุบถ้าคุณหมอลองเจาะในส่วนท้ายออกนะมันจะมีน้ำมันออกมา ก็เหมือนทำให้โช้คอัพ มันเสียสุญญากาศ เรียกได้งั้นแล้วก็เอาค้อนตีเข้ามานะครับก็เราก็จะได้กันชนที่ยุบลงมาละพอยุบลงมาใส่กลับเข้าไปทีนี้จากระยะห่างเยอะนี่เหลือแค่นี้และเหลือน้อยก็เป็นอีกเทคนิคนึงที่เอาไปเล่นกันได้แต่ว่า บางคนที่เสียดายอะไหล่นะครับที่ไม่อยากเจาะก็อาจจะต้องสร้าง เขาเรียกหน้าสร้างหน้าแปลนนะครับแล้วก็ใช้เหล็กแป๊บเป็นตัวยึดแต่ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยใส่แบบนี้แล้วสวยกว่าแล้วไม่ต้องไปตั้งศูนย์ตั้งอะไรใหม่ก็เอาโช้คอัพเดิมที่มันติดกันชนเนี่ยเจาะมันเลย นะครับทำวิธีแบบเราเจาะเสร็จปั๊บแล้วก็ค้อนตีเข้ามาก็จะได้เป็นกันชนบิ๊กแต่ว่าเป็นตัวเล็ก ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้สภาพยางยังถือว่าได้อยู่ไหมพี่สวน
มันกรอบแล้ว
เฮ้ยโหพี่
อ๋อไอ้คิ้ว
<laughs> คิ้วว่ากรอบแล้วยางพอไหวอยู่
ยางใช้ได้ ยางใช้ได้
ใช่โอ้โห
โอ้ยหายาก ยางพวกนี้ เพราะตรงนี้มันจะ
ยางรุ่นนี้ใช่ป่ะ
รุ่นเนี้ยเปลี่ยนแล้วก็แปลงไม่ได้ ต้องใช้ยางจะ
ต้องของมันโดยเฉพาะใช่ป่ะ
ตรงนี้จะเป็นกระดูกงูนะ
อ๋อ
เนี่ยเส้นด้านในเนี่ย มันจะเป็นกระดูก
คือที่เรานึกว่าจะไปเทียบตามร้านได้ไม่ได้ใช่ไหมต้องของมันอย่างเดียวเลย
ไม่ได้ เอาแบบยางยัดไส้ มินิเนี่ย
ใส่ไม่ได้ใช่ป่ะ
ใช้ไม่ได้นะ เพราะร่องนี่มันบังคับเลย
โอ้โหเดชะบุญไม่กรีดออกตั้งแต่แรก
โอ้ยห้ามตัดนะ
ห้ามเลยเหรอพี่
ตัดนี้เสีย แปลงก็แปลงยาก
นะ เรายังพอมีบุญอยู่บ้างครับ
เนี่ยที่เขาต่อมาใส่ ใกล้เคียงกัน
เท่ากันใช่ไหม นี่ครับที่เขาต่อกันมานี่
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียง เนี่ยเพิ่ม เดี๋ยวเช็ดตรงนี้ก่อนป่ะพี่
Maybe you can feel me, maybe you can see me, don't cry.